สบายดีทุกคน ไปไปกินข้าวนำกัน มื้อนี้พวกเรามีเมนูสองเมนูเนาะกะเมนูที่หนึ่งก็เป็นต้มตีนไก่เนาะเมนูที่สองก็มีกุ้งแช่น้ำปลานำกันสองเมนูเนาะกะมื้อนี้ก็คิดยากมาดนนะทุกคน แต่ว่าขั้นตอนตอนอ่าพวกเฮาเฮ็ดหั้นพวกเฮาบ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าความจำโทรศัพท์ของพวกเฮานี่มันเต็มอีกแล้วทุกคนเอ้ยจะแม่นจังแม่นมันยากเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะตอนนี้สิพาทุกคนไปกินอ่ากุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ต้มตีนไก่นำกัน ไปไปกินเลยเนาะทุกคนเนาะไปกันเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ต้มตีนไก่พวกเฮากะกำลังสุกเนาะได้เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่อู้พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อแซ่บขนาดซิมกันอืมสุดยอดสุดยอด หอมหอม หอมใบขี้หูดแล้วก็หอมมันหัวสิงไคหอมขิงหอมข่าเนาะมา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  มอดกันบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วบัดนี้น่ะเห็นบ่พอดีมื้อนี้อันนั้นพ่อบ้านข่อยเราไปตลาดมาเนาะเราก็เลยไปเห็นตีนไก่เราก็เลยมาให้ข่อยเอ่อมาเฮ็ดเมนูต้มจุแจ่วส้มเนาะกินกับตำบักหุ่งอหย่างนะเห็นบ่เรียบร้อยบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟมาเด้อมาเด้อทุกคน มากินนำกันเนาะนี่เด้อกุ้งแช่น้ำปลาของพวกเฮาแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บบ่ทุกคนเห็นบ่ตาแซ่บมาเด้อมากินนำกันเด้อเห็นบ่เป็นตาแซ่บเนาะลุยแล้วบัดนี้คนเดียวเห็นบ่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้ว โอเค พวกเขาไปกินกันก่อนเด้อบัดนี้นะเรียบร้อยทุกคนเอ้ยเห็นบ่เรียบร้อยแล้วไปมานี่ลุย กินนำกันเด้อเห็นบ่เห็นบ่นี่ก็แล้วล่ะซิมแล้วเด้นี่ สุดๆเลย รสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บแซ่บอีหลีนะทุกคนเห็นบ่บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่แซ่บอีหลีเบิ่งแต่สีก็ฮู้เนาะว่ารสชาตินี่มันแซ่บส่ำใดนี่นะอืมน้ำลายแตก มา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 นี่โอเคเด้อพวกเราไปกินกันก่อนเด้อบัดนี้เด้อหิวละหิวละบัดนี้ มาเด้อมาเด้อทุกคน มากินกุ้งแช่น้ำปลาเนาะมื้อนี้เนาะพวกเราเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลากินเอ่อเฮ็ดก็บ่ได้หลายดอกเฮ็ดพอพอดีกินเนาะบ่มีไผกินนำน้ำลายแตกทุกคน มีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีอ่าต้ม ต้มตีนไก่เนาะมากินนำกันเด้อเห็นบ่บ่เห็นเนาะโอ้เป็นตาแซ่บเห็นบ่คำใหญ่ๆโลดต้องขอโทษหลายๆเนาะทุกคนเนาะที่พวกเราบ่ได้อ่าถ่ายตอนอ่าที่ว่าพวกเราเฮ็ดหั้นน่ะพอดีเฮาคาหน่อยหนึ่งเนาะเฮาบ่สามารถอ่าถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำหั้นน่ะก็เลยเอาขั้นตอนตอนแล้วเลยเนาะมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะหิวหิวหิวเห็นบ่อืมแซ่บสุดๆเลยหน้าสดเด้อบ่ได้แต่งหน้าคิ้วก็บ่มีเห็นบ่อืมแซ่บรสชาติสุดๆเลยคำใหญ่ๆเนาะ อืม ต้มตีนไก่ เห็นบ่ หมกต้มตีนไก่นำ สุดยอดสุดยอด กลมกล่อม อืม คักเลย สุดๆเลย เห็นบ่ เล็มตีนไก่ อืม รสชาติสุดๆเลยเข้มข้น เผ็ด กินอาหารบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บเด้อทุกคนเด้อ มันบ่มีรสชาติหั่นน่ะกินเผ็ดๆแบบ เวลาเรากินแล้วเราได้แบบ จั่งซี้ไปนำหั่นน่ะ ถือว่าอาหารตัวนี้นี่แซ่บ สำหรับข้อยได้ อือฮึ แต่คนอื่นบ่ฮู้เด้อ เวลากินตำกินหยังหั้นน่ะ แล้ว เราต้องมี มีแบบว่า <laughs> เฮ็ดแบบนี้เป็นน้ำมันน่ะแล้วมันแซ่บเนาะกินแล้วนั่งกินจิ้มกินซื่อๆบ่มีรสชาติแซ่บ ตอนนี้นี่แม่นอาหารที่บ่มีรสชาติ เขาเอิ้นว่าอาหารที่บ่มีรสชาติบ่แซ่บเนาะ อ้าย สุดๆเลยเห็นบ่เนี่ย เราบ่ได้กินข้าวใส่เลยเนี่ย ช่วงนี้ลดหุ่นเนาะน้ำหนักขึ้นหลายโพดช่วงนี้นะ อืม คันได้กินแต่เพิ่นนี่แล้วก็กินบ่อยากเซาเด้อเนี่ย แห่นเพิ่นอยู่นี่แล้วบ่อยากเซาแล้ว อันอื่นเมนูอื่นก็บ่อยากต้องแล้วคันได้มาแห่นตัวนี้แล้วเนาะ อืม หมักมะระเนาะ แซ่บ อืม ผักกระเทียม กินรสเนี่ย เป็นยา ต้านโควิดค่ะเจ้าว่า แซ่บ บ่แล้วเอาอีกแซ่บ <laughs> โอเคทุกคน วันนี้พวกเรากะ กินอิ่มเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะกะ พวกเราจะมาจบคลิปเนาะกะฝากเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของพวกเรากะฝากอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าพวกเราได้คลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันอีกเนาะกะขอบใจหลายๆบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ